โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยผมเสียทรงเลยโอ๊ยผมเสียทรงโอ๊ย อ้าวอันนี้มันโรงพยาบาลรักษาสัตว์เหรอเนี่ยไอเราก็นึกโรงพยาบาลรักษาคนโอ๊ยตายแล้วตายแล้วตายดีกว่าอ๋อ สวัสดีทุกคน วันนี้พี่เฟี้ยวคูจะพาทุกคนมาเที่ยวที่ Kidzoona Mega Bangna เรามีของเล่นให้เลือกมากมาย เดี๋ยวตามพี่เฟี้ยวคูไปกันเลย มุมแรกที่เราจะพามาเขาเรียก Magnetic Box ถ้าเราดูจากในรูปนะ กล่องอันนี้เขาเรียกว่ากล่องแม่เหล็ก เราสามารถเอามาต่อเป็นรูปทรงต่างๆได้ โอ้โห มีรูปสุนัข รูปบ้าน แล้วก็รูปเลขาคณิตต่างๆ เราสามารถมาเรียงเพื่อจะทำให้มันสนุกร่วมกันได้ มุมต่อไปเขาเรียกมุมรถไฟประดิษฐ์ อันนี้จะมีรถไฟมากมายที่ให้ทุกคนมาเล่นกัน ดูสิ มันมีอะไรบ้างเด็กๆ โอ้โห รางรถไฟ ดูสิ มีรถไฟด้วย มีแผนที่ อันนี้อะไรเนี่ย โอ้ สถานีรถไฟ แล้วก็มีสะพานด้วยนะ เด็กๆมาเล่นกันได้ โอ้ ดูน้องหรรษาดิกำลังเล่นเลย กำลังสนุกสนานเลย <laughs> พี่เฟี้ยวคูมาแอบดูน้องหรรษาเล่น กำลังเพลินเลย เดี๋ยวพี่เฟี้ยวคูจะเข็นเล่นให้หมดเลย โอ้ น่าสนุกจริงๆเลยมุมนี้ ตามมาเล่นกันได้เลยนะเด็กๆ มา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  มุมต่อไป อันนี้เป็นมุมเลขาคณิต จะมีสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม เอาไว้วางประกอบกันเป็นรูปบ้าน สามารถต่อมาเล่นรวมกันเป็นรูปทรงต่างๆตามจินตนาการ เด็กๆมาเล่นกันได้เลย อันนี้เป็นมุมหกเหลี่ยม สามารถเอามาต่อขึ้นลงวางซ้ายขวาบนล่างได้เลย เป็นอุปกรณ์ที่นำเข้ามาจากประเทศอเมริกานะเด็กๆนะ หาเล่นได้ยากมากมาเล่นที่นี่ได้เลย พี่เฟี้ยวคูลชอบมากเลยมุมนี้ได้ฝึกทักษะด้วย มุมต่อไปเขาเรียกมุมฟันเฟือง เราสามารถเอาอุปกรณ์ต่างๆมาวางแล้วก็เอามาประกอบรวมกัน พอเวลาเราหมุนเสร็จ มันก็จะมีรูปทรงต่างๆที่เราแปะเอาไว้ที่ตัวฟิวเจอร์บอร์ด มันก็จะหมุนตามรูปทรงที่เราวางจินตนาการ และเป็นรูปดอกไม้ รูปฟันเฟืองต่างๆได้หมดเลย โอ้โห ดูหรรษายินดีสิ กำลังปั่นกันสนุกสนานเลย ทุกคน มุมนี้เดี๋ยวพี่เฟี้ยวคูลจะมาดูบ่อบอลสีฟ้าขาว ที่นี่มีชิงช้า มีสไลเดอร์ แล้วก็มีบ้านลม โอ้โห น้องยินดีเกาคาง พี่เฟี้ยวคูลเป็นลูกแมวเลย เดี๋ยวเราตามน้องยินดีไปดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง ตามกันไป โอ้โห น้องหรรษายินดีมาเล่นชิงช้า เด็กๆทุกคนมาเล่นกันได้นะ มันไม่อันตราย ข้างล่างมีบ่อบอลเอาไว้รองรับ หรรษาเป็นเด็กเล็ก ยังเล่นได้เลย ดูน้องยินดีสิ โอ้โห เล่นซะเร็วเชียว ส่วนน้องหรรษาเนี่ยเล่นเบานิดนึงเนาะ กำลังหัดเล่น น่าสนุกจังเลยที่นี่ โอ้ น้องยินดีเล่นโหนด้วย เด็กๆมาเล่นกันได้เลยนะ ไม่อันตราย โอ้ ขนาดไม่อันตรายเนี่ย นิดหน่อย นิดหน่อย เรามีเบาะรองทุกคน โอ้ หรรษามาแล้ว มาแล้ว สไลด์สนุกเลย ที่นี่มีหลายมุมให้เล่นนะเด็กๆ จะได้ไม่แออัดจนเกินไป เราสามารถเล่นกันได้ แบ่งกันเล่นได้นะเด็กๆ โอ้โห ดูน้องยินดีสิ ลงท่าอะไรเนี่ย ที่นี่มีที่กระโดดจ้ำเล่นด้วย โอ้โห วิ่งไปได้ไกลเลย ดูน้องอาศัยยินดีสิ ข้างล่างเป็นลมนะ สามารถวิ่งล้มแล้วไม่เป็นอันตราย ฝึกการทรงตัว ฝึกออกกำลังกาย ฝึกการวิ่งแล้วกระโดด จ๊ะเอ๋ พี่เฟี้ยวคูลแอบมาอยู่ตรงนี้เอง มาดูเด็กๆกัน มันน่าสนุก แต่พี่เฟี้ยวคูลวิ่งไม่ไหวช่วงนี้พี่เฟี้ยวคูลน่าจะเจ็บข้อเข่าเหมือนจะเป็นเกาต์อ่อนๆนะ โอ้น้องหรรษาวิ่งเร็วมากเลย เรามาดูมุมจักรยานกัน โอ้โห ที่นี่มีจักรยานให้เลือกมากมาย หลายไซส์หลายขนาด พื้นที่ก็ปลอดภัย เด็กๆมาเล่นกันได้ พี่เฟี้ยวคูซ้อนอยู่ข้างหน้า โห ตอนแรกจะเกาะเกาะล้อเขาไม่ให้ เขาบอกว่ามันไม่อันตราย อ๋อไม่ใช่สิ มันอันตราย เด็กๆมาเล่นกันด้วยความปลอดภัย ข้างๆมีเบาะรอง มีเบาะกันกระแทกด้วยนะ ขี่เล่นกันได้เลย
ลันลาลันลาลาลา ลันลาลันลาลาลา
ฮ่าฮ่า ต่อไปเป็นห่วงล้อลม ขนาดใหญ่มากๆเลยเด็กๆ เราเข้าไปอยู่ด้านในแล้วเราก็ฝึกการทรงตัว สามารถเข้าไปเล่นได้ทีละหลายๆคนนะ สนุกสนานมากๆเลย โอ้โห ดูน้องยินดีสิ ลงไปด้านล่างแล้ว พี่เฟี้ยวคูแอบมาดูน้องยินดีเล่นตั้งนานแล้ว สงสัยจะเริ่มเหนื่อย ลงมาแล้ว เดี๋ยวคงอยากไปเล่นที่อื่นกันต่อ ตามกันไป มุมนี้เขาเรียกว่ามุมของเล่นขนาดเล็ก สำหรับเด็กเล็กสามารถเข้ามาเล่นได้นะ มันปลอดภัย โอ้โห ที่นี่มีลูกเต๋าขนาดยักษ์สีแดงด้วย มีหลายมุมให้เราเลือกเล่นกันนะเด็กๆ โอ้นี่เป็นบ่อบอลเล็กๆขนาดย่อม มีของเล่นให้น้องอาสาเล่นใหญ่เลยกำลังเพลินเลยดูสิ โอ้โห มีทั้งรถทั้งเครื่องดนตรี โอ้มีช้างด้วย อุปกรณ์วางไว้ให้เด็กเล่นกันเต็มที่เลย นี่ เดี๋ยวเรามาดู กล่องดนตรี โดยใช้ลูกบอลกลมๆวางไว้นะ แล้วพอวางไว้เสร็จ มันจะไหลลงมาแล้วก็มีเสียงตามจังหวะความต่ำสูง โอ้น้องยินดีเล่นหลายรอบแล้วเนี่ย พี่เฟี้ยวคูฟังจนหูอื้อหมดแล้วเนี่ย สงสัยจะชอบมากเลย เป็นการทำที่เออสนุกสนานจริงๆเลย หาเล่นได้ยากนะเด็กๆ มาลองเล่นกันดู โห หรรษาโยกม้าใหญ่เลย
โอ้มีเสียงด้วยเหรอยินดี โอ้เสียงเพราะจังเลยยินด
ลีองเล่นดูสิ
ทำไมเสียงเหมือนเข้าโรงพยาบาลเลยอ่ะ
นี่ลองเล่นดูสิไหม
โอ้โอเคโอเค
อ่ะ เฮ้ โอ้โหน้องยินดีตีอะไรเนี่ย เพราะหรือเปล่าเนี่ย เสียงกังวานไปหมดเลยโอ้โหตามจินตนาการเด็กๆได้เลยนะ ใครอยากครอบแบบไหนเชิญได้เลย เดี๋ยวเรามาดูมุมต่อไป Post Office แปลเป็นไทยว่าที่ทำการไปรษณีย์โอ้โหมีชุดส่งไปรษณีย์ด้วยเด็กๆมาใช้บริการกันได้นะอันนี้เขาเรียกซุปเปอร์มาร์เก็ต แปลเป็นไทยว่า ร้านขายของขนาดใหญ่ เราให้ทุกคนที่เข้ามาที่ร้านหยิบของไปจ่ายเงินเองสามารถช้อปปิ้งได้ตามอิสระได้เลยนะโอ้ที่นี่ผักผลไม้มากมายเลยเขามีรถเข็นเล็กๆเอาให้เด็กเข็นช้อปปิ้งด้วยดูน้องอาซาสิหยิบผักผลไม้เต็มเลยโอ้โหชอบกินแครอทนี่หยิบแครอทมาด้วยนะ กินแล้วมีพลังดูน้องยินดีสิหยิบอะไรมาบ้างเนี่ยโอ้โห มีหยิบลูกชมพู่มาด้วยนี่มีอะไรเนี่ยมีไข่เหรอ โอ้มันคือละมุดเนาะ หยิบชมพู่อีกแล้วโอ้โหชอบกินมากเลยเสร็จแล้วมาคิดตังค์เนี่ยหรรษารออยู่มีตะกร้าให้ด้วยนะอย่าลืมจ่ายตังค์กันนะ ซื้อของแล้วต้องมาจ่ายตังค์กันด้วยนะครับ โอ้โหน้องยินดีแอบขโมยตังค์ไปเปล่าเนี่ยอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่หยิบมาดูหยิบมาดู อ่าเราหยิบใส่ตะกร้าแล้วคิดเงิน แล้วเราถึงจะออกจากร้านได้นะ เด็ก ฮ่าฮ่าพี่เฟี้ยวคูมารอคิดตังค์อยู่แล้วพี่เฟี้ยวคูเป็นเจ้าของร้านไม่อยากบอกฮ่าฮ่า ต่อไปเรามาดูมุมครัว โอ้มีตู้ไมโครเวฟมีตู้เย็นด้วยดูซิเด็กๆกำลังทำอาหารอะไรกัน โอ้มีผักผลไม้ด้วย กำลังทำครัวกันใหญ่เลยสองคน โอ้โหเห็นแล้วมีเมนูปลาสงสัยวันนี้จะได้กินปลาทอดนะเนี่ยโอ้โห เหยาะเกลือด้วยอ๋อซอสมะเขือเทศด้วย ไม่รู้เมนูอะไรปลาใส่ซอสมะเขือเทศด้วยโอ้โหใส่เครื่องปรุงเต็มเลยสงสัยจะเข้มข้น อร่อยอูมามิมากๆเลยโอ้โห ใส่เกลือด้วยยินดีบอกว่าใส่เกลือด้วยอย่าใส่เยอะลูกเดี๋ยวมันเค็ม พี่เฟี้ยวคูผมไม่เหลือแล้วเนี่ยโอ้โหกำลังอธิบายอยู่เลยนะใส่ซ้ำอีกแล้วโอ้ยลูกเค็มเค็มโอ้ยใส่ยังใส่ใหญ่เลยใส่ใหญ่เลยโอ้โหสามขวดเหมือนเดิมเลยลูกเอ้ย โอ้ดูน้องหรรษาดิเอาอุปกรณ์ออกมาจากเตาอบแล้ว ได้อะไรมาบ้างเนี่ยโอ้โหพี่เฟี้ยวคูรอกินอย่างเดียวเลยพี่เฟี้ยวคูชอบกินเป็นที่สุดเลยฮ่าฮ่า อร่อยมากๆเลยของกินเพียบ สบายละ เรามาดูร้านทำผมกันดีกว่าโอ้โหร้านนี้น่าจะทำผมให้พี่เฟี้ยวคูได้เป็นอย่างดีเอาให้หล่อๆเลยนะพี่เฟี้ยวคูคันหัวมากเลยเนี่ย ช่วยกันดูแลหน่อยโอ้โหกำลังเล็มให้พี่เฟี้ยวคูเนี่ยน้ำอะไรเนี่ยกินแปลกๆยังไม่ทันตัดเลยโอ้โหโรยน้ำสระผมแล้วอ๋อล้างล้างน้ำฆ่าเชื้อโรคก่อนแล้วค่อยตัดผม ดีดีดีเอ๊ะผ้าอะไรมาเช็ดเนี่ยโอ้โหนี่มันผ้าขี้ริ้วเปล่าเนี่ยกินแปลกๆยังไม่ทันตัดเลยโอ้โหไดผมแล้ว แม่ร้านนี้ดีจริงๆเลยโอ้ยอย่าจอเยอะลูกอย่าจอเยอะมันร้อนมันร้อนโอ้โห จอซะหืมหนังหัวหอมเลยโอ้โห มีหนีบผมด้วยแม่ดูแลเป็นอย่างดีเลยร้านนี้ กำลังโอ้โหหวีผมดัดผมเป็นอย่างเยี่ยมเลย ตัดดีๆนะอย่าให้ผมพี่เฟี้ยวคูแหว่งนะยิ่งมีอยู่น้อยๆด้วย เอาหล่อๆเลยนะลูกนะ โอ้ตัดยังไงเนี่ยทำไมข้างหลังมันโล้นขนาดนี้เนี่ยโอ้โหตายแล้วตายแล้ว
อุ๊ยไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวตัดข้างหน้ามาปิดข้างหลังให้
ผมหายไปไหนหมดเนี่ย โล้นหมดเลย ว้ายตายแล้ว
โอ้โห โอ้โห
หัวใจเต้นปกติค่ะ เป็นอะไรคะ
ไม่ค่อยสบายเลยรู้สึกเหนื่อยแก่เหลือเกิน มีอะไรช่วยให้เราหายเหนื่อยได้บ้างไหมยินดี
ดูดยา
อ๋อยาวฉีดที่ปากอ่ะโอ้ดีจังเลย
กินยา ไม่ใช่ค่ะ อันนี้คือยาไว้กินขมๆ
โอ้ยาไว้กินทำไมรสชาติมันเหมือนฉี่หนูเลยหยิบผิดหลอดหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะ รสชาติมันเป็นแบบยาแก้เจ็บคอ โอเคเสร็จแล้วก็ฉีดยาแผลค่ะ
อ๋อเปลี่ยนหลอดด้วยดีดีร้านนี้ดีมีต่อสุขภาพแต่ฉีดเบิ้ลแขนสองข้างเลยโอ้ตายแล้วตายแล้วไม่เปลี่ยนเข็มด้วย อันนี้อะไรครับ โอ้วัดไข้จักรแลโอ้ ไข้เท่าไหร่ครับ
เท่านี้
ฮะที่นี่มันรักษาสัตว์นี่เราก็นึกว่าโรงพยาบาลคนเรามาผิดที่เหรอเนี่ยเออตายดีกว่า
ใช่ค่ะ ไม่ต
ต่อไปเรามาดูมุมไอศครีมกัน โอ้โห มีที่ทำไอศครีมมากมายเลยนะเนี่ย มีทั้งโคน มีทั้งถ้วย โอ้โห มีหลายรสหลายหลากให้เลือกมากมายเลย มีที่ตักด้วย แหม มุมนี้ชอบ อันนี้เป็นมุมดอกไม้ ร้านขายดอกไม้นะเด็กๆ มาเล่นกันได้เลย
กินจังเลย
โอ้ยน่ากินจังเลย พี่เปียคูกินดีกว่า ครับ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  โอ้ย ทำไมมันไม่อร่อยเลย อ้อ
มันไม่ได้เอาไว้กิน มันเอาไว้ดม
อ๋อโอเคโอเคพี่เฟี้ยวคูลนึกว่ากินได้
เรามาดูมุมทาโกยากิกัน เป็นภาษาญี่ปุ่น แปลว่าปลาหมึกทอด โอ้โห ดูสิ น้องยินดีระวังเตามันร้อน ไอ้หนูมืออย่าไปพิงลูกมันร้อน พี่เฟี้ยวคูเอาสองอัน สองอัน พี่เฟี้ยวคูกินอันเดียวไม่อิ่มหรอกต้องเอาสองอัน เอ๊ะ ทำไมดูมันเหมือนอาหารอินเดียเลย คล้ายๆปานิปุรีเลยนะเนี่ย ที่เขาเอาน้ำเลยใส่ตรงกลางแล้วก็ยกซดเนี่ย คล้ายๆกันเลยเนี่ย โอ้โห แต่นี่มันคือทาโกยากิก็ทาโกยากินะลูกนะ เอามาเสิร์ฟให้พี่เฟี้ยวคูด้วยนะ โอ้ใส่จานมาเลย รออยู่ รออยู่ ตามใจลูกค้าด้วย อ้าว ทำไมมันตกไปล่ะลูก ไม่เป็นไร เอาใหม่ เอาใหม่ โอ้โห ร้านนี้ขายไม่มีกั๊ก ตกแล้วทำให้ใหม่เลย หยิบให้ใหม่ โอ้โห ใช้มือหยิบด้วย อนามัยสุดๆ โอ้โรย โรย โรยพริกไทย หอมหอม หอมหอม เอามาเสิร์ฟให้พี่เฟี้ยวคูหน่อยนะ เสิร์ฟมาเลยลูก เสิร์ฟมาเลย หอมน่ากินจังเลยเนี่ย จะได้กินไหมเนี่ย โห มีเดินหนีแกล้งด้วย อ่า เตรียมกิน เตรียมกิน อ่า เอ้า ทำไมเอาหลบไปล่ะ โห ไม่ยอมให้กิน วาย หิวเลย อดกินเลย อดกินเลยว่า ไอ้อดกิน อดกิน อดกิน มุมต่อไปเป็นร้านขายเค้ก มีเค้กให้เลือกมากมาย มีทั้งชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ ดูสิ มีเมนูราคาด้วย น่ารับประทานมากๆเลย มีเป็นแบบปอนด์โรยหน้าด้วยผลไม้ต่างๆ โอ้ มีสตรอเบอรี่ แหม มีลูกเชอรี่ด้วย น้องยินดีกำลังทำเชีย ตามจินตนาการ โอ้ อันนี้เป็นปุ่มดับเพลิง เด็กๆใส่ชุดดับเพลิงมาเล่นกันได้นะ เสียงดังมากๆเลย มันเหมือนจริงมากๆเลย โอ้ย ไฟไหม้ ไฟไหม้เนี่ย โอ้ย ไฟไหม้ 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 โอ้ นักดับเพลิงกำลังผจญเพลิง ช่วยดับเพลิงให้เฟี้ยวคูด้วย มุมซูชิบาร์ มุมประดิษฐ์ โอ้โห มีชาเขียวด้วย แล้วก็มีเมนูมากมายเลย ใครอยากรับประทานอะไรเนี่ย มาสั่งได้เลยนะ พี่เฟี้ยวคูชอบทานอาหารญี่ปุ่นมากๆเลย ดูหน้าพี่เฟี้ยวคูสิ เหมือนคนญี่ปุ่นเลย เห็นไหม เดี๋ยวสั่งแม่ค้าก่อน เอ๊ะ อยากกินอะไรดีนะ เอาทูน่า ทูน่า เอาทูน่าหนึ่งชิ้น เหลือตังค์แค่นี้ อันนั้นไม่ใช่ อันนั้นเป็นกุ้งครับ อยากได้ทูน่า ใช่แล้ว เอาทูน่าหนึ่งอัน เดี๋ยวให้พี่เฟี้ยวคูกินด้วย เอ้นี่ของใครเนี่ย แอบกินไปก่อนดีกว่า เดี๋ยวเราเข้าไปเงี้ย โอ้ทำไมมันเหมือนหนอนบุ้งขนาดนี้เนี่ย หน้าตาพี่เฟี้ยวคูกินแล้วมันเหมือนตัวกินหนอนบุ้งเลยแปลกๆ โอ้แต่รสชาติก็พอแปลกๆนะใช้ได้ มุมต่อไปเป็นมุมทรายวิทยาศาสตร์ เด็กๆมาเล่นตรงนี้ได้เลยนะ เราสามารถเอาแม่พิมพ์ต่างๆเนี่ย ใส่ทรายลงไปแล้วก็คว่ำ มันก็จะกลายเป็นรูปทรงต่างๆนะเด็กๆนะ อันนี้น้องยินดีทำเอาไว้ เป็นรูป เป็นรูปอะไรเนี่ย เห็นแวบๆ โอ้ เป็นรูปดวงอาทิตย์ยิ้มแฉ่งนะเนี่ย หรรษากำลังทำใหญ่เลยเนี่ยดูสิ ค่อยๆเทกันไปนะ พี่เฟี้ยวคูมานั่งรอเนี่ย เขาเปิดเพลงอะไรเนี่ย ลันลาลันลา ลันลาลาเฟี้ยวคู ลันลาลาลา ลันลาลาเฟี้ยวคู โอ้หรรษากำลังเล่นเพลิดเพลินเลย เฮ้ย เล่นดีๆนะอย่าเข้าตานะพี่เฟี้ยวคูกลัวเข้าตา โอ้สนุกสนานมากๆเลยเด็กๆ ลันลาลาลา ลันลาลาเฟี้ยวคู โอ้น้องยินดีขำเลยพี่เฟี้ยวคูร้องเพลง ฮ่าฮ่า เสร็จแล้วก็ควับลงไปเลยเลย มันจะกลายเป็นรูปทรงที่เราเลือก อันนี้เป็นสไลเดอร์บ้านลม ปลอดภัยนะเด็กๆนะ แต่ตอนเล่นเนี่ย ถ้าอายุเท่าหรรษาเนี่ย ยังไงดูแลความปลอดภัยด้วยตอนลงมาเนี่ยกอดอกด้วยนะเด็กๆนะ จะได้ไม่อันตราย ที่นี่มีให้เลือกสองด้านเลย ขึ้นตรงกลางลงซ้ายขวาเล่นกันได้นะเด็กๆ จะได้ไม่แออัด โอ้หรรษาเล่นเป็นสิบกว่ารอบแล้วเนี่ย เล่นไม่ยอมเลิกเลย ปีนยิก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 เลย ดูสิ โอ้โห เล่นเพลิดเพลินใหญ่เลย ลูกบอลเรามีสีหลากหลาย สวยงาม นอนสบายเลยเด็กๆ แหมหรรษาเล่นแบบมีความสุขเลยทุกคน เรามาดูมุมศิลปะกันเด็กๆ มุมนี้เมื่อเราระบายสีเรียบร้อยแล้ว เราวางอยู่ตรงด้านซ้ายมือของด้านจอ เมื่อเราวางเรียบร้อยแล้ว มันจะเอารูปที่เราระบาย มาโชว์อยู่ตรงหน้าจอทีวีด้านนี้นะเด็กๆ รูปมันจะดุกดิกดุกดิก โอ้โห Amazing มากๆเลย อย่าลืมมาเล่นกัน เราลากันไปด้วยภาพบรรยากาศของคิดซูน่าเมกะบางนา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ใบมะกรูด เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ บ๊ายบาย